สวัสดีครับ มาพบกับเก่งเทพซ่า เกมนี้ชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้ พี่เบฟบอกว่าอยากให้พี่เก่งเล่นมาก เพราะมันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ พี่เก่งก็เก่งภาษาอังกฤษไม่เก่งครับ ก็ Google Translate บางทีครับ ลุย เร็ว เดี๋ยวจำไม่ได้ โอ้โหเร็ว มาแล้ว start ครับ start start แปลว่าเริ่มนะครับ
Our story begins.
เอ้ย มันข้ามได้วะ เออ ได้ด้วยว่ะ แย่จริงไง อืม โอเค ไม่สนใจ วิ่งครับ วิ่ง วิ่งไม่ได้ ตอนแรกมันบอกให้รอ ผมจำได้ครับ ผมก็เล่นเกมนี้มาก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาแก้ทีนึงงั้นมันไม่รู้เรื่องจริงๆครับ วิ่ง วิ่ง อู้หู โลสูงมากเกมนี้ คลิกซ้ายที่ farmer มันบอกให้ มันให้เราฝึกก่อน คลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกซ้ายแล้วครับ ลุยกันเลยพวก อย่าให้มันยืดเยื้อ มันบอกว่า ให้ทำความสะอาด มั้งครับ ผมเล่นมาก่อนแล้ว ผมจำได้ ไปเลย B R U S H แปรง เอาแปรงออกมา แปรง แปรงนี่แบบใช้ปลูกข้าวกันเนี่ย ทำความสะอาด หมูวิ่ง อืม อืม วิ่งมาเลยสัตว์สะท้อนแสงด้วย เออ มันให้เราทำอะไรต่อ ให้เรากด remove อ้าว อ๋อ ไอ้ลากถังขยะ อ๋อ โอเคครับ โอเค เอ่อ หมูมันดูดีมาก ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนขนาดของหมู กดที่หมู แล้วกด add ทำให้มันไซส์ เปลี่ยนไซส์ได้ big สิครับ big big ไว้ก่อน อืม อืม หมู เออ เรียบร้อย ต้อง อืม เราจะทำให้หมูวิน วินวินนะครับ ทำให้มันมีปีก เออ ให้มันมีปีก ทำให้มันบินได้ กดที่หมู มันอยากได้ เราต้องเขียนน้อยมัน เฮ้ยผมจำไม่ได้นึงไปดูก่อน L A R G E L A R G E L A R G E I N G ได้แล้วได้ปีกแล้วอ้าว ได้มาข้างเดียวเอา เอามันได้ใส่กระเป๋า อ๋อเราจะมาติดปีกให้หมูตอนโชว์ครับโอ้โหถ้วยใหญ่กว่าตัวอีก โอ้มีนักบอลด้วย โอ้โห โอ้โหมีหมาด้วยน่ารักขุดๆทำไมเราไม่มีหมาเขามั่ง กดกระเป๋า แล้วก็ลากปีกออกมา ก็ใส่ให้หมีอู้หมี หมีปีกเดียว หมีปีกเดียว อู้หู
Blah, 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 blah.
มันอาจจะช้าเลยนะครับเพราะคอมผมมันไม่ค่อยแรงครับ
Blah, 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 blah.
มันก็ดีเลยอ่ะ
Blah.
พูดอะไรเนี่ย
Hmm.
กัม
Aha.
มัน มันพูดเกี่ยวกับขายหมูแล้วเนี่ย ไม่ อ้าว หมูบอกว่าอยากทำความสะอาด เอ่อทำอะไรต่อ เฮ้ยหมูตัวเล็ก หมา หมูเราที่หนึ่ง ลุยเลยน้องหมู หมูแม่งหายตัวได้ด้วย แฟนตาซียิง อ้าว รางวัลต้องเป็นของเราไหมเหรอเราควรทำ อ้าว นี่แม่งยักยอกอ้าวแม่งแขนหมุน โอ้ เอาดาว จะไปแตะดาว เรียบร้อยเราได้ดาวหนึ่งอันแล้ว เปียงเก็บโอ้โหโห ได้แล้วหนึ่งดาวโอ้ หมูอยากทำความสะอาด The basic complete completed อืม มันน่าจะให้เราไปหาดาวเพิ่มครับ เพื่อให้ทำไปทีละ quest ทีละ quest ลุยลุยลุย ลุยลุยอ้าว เอ่อ ให้กดที่ดาว แล้วกดไอ้นี่เหรอ ทำให้มันโต ทำให้มันโต ทำไงอะ ต้องให้น้ำมันดิ ให้น้ำมันหน่อยให้น้ำมันหน่อย water เอาไปเลยพวกเอาไปเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปเลย คน เอาไม่ โอ้ ไปดูมึงปลูกแต่ละอย่าง อ้าว เวรกรรม ทำไงต่อทำไงอะ ทำไงอะ ขี่ขี่มัน โอ้ เอาอ๋อไม่ขี่ด้วยปีนขึ้น โอ้ เยสซี อ้าวมันให้ reset ใหม่ อ้าว เริ่มงง คราวนี้ไม่ต้องให้ปลูกเยอะนะ แย่งลูกค้าเราหมด ทำให้ลูกค้าเราหนีนะ Help me help me แมวของฉันอยู่บนต้นไม้ฉันอยากได้มัน อะไรดี ทำ ทำอะไรให้มันดี เอา ให้ปีกมัน โอ้อ่ะบิงไปบิงไปเอา เฮ้ยเสือกบิงขึ้นไปได้ด้วยเอ้า โอ้ ตาย โอ้ดีใจด้วยกันไปละ เฮ้ยเราต้องเอาดาวจากมันไหมเนี่ย ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ให้ปีกไปต้อง ต้องขโมย อ้าว เอา เอา เย่ เราช่วยมันเสร็จแล้วภารกิจดำเนินต่อไป ไม่เอาไม่อยากไปเรียนต่อแล้ว เดินหน้าเต็มกำลัง กระโดดเต็มกำลังกระโดดสามารถกระโดดได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เราต้องไปนั่งรอรถบัส ไป Capital City กันนะครับเราจะไปติดตัวเมืองว่ามีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
น้องชายกูบ้าไปแล้วนั่งเทสเกมทั้งวันทั้งคืนการบ้านไม่ยอมทำ
ยายน่ารักกุดๆมาแล้วเดินหน้าเต็มตัว
ทำไมถึงไม่ไปเรียนน้องชายนี่
เออก็พอพี่ชายบอกว่าสบายสบายดีกว่า ฉันอยากทำอะไรบางอย่าง Entertain me ไม่รู้วิ่งเลยวิ่ง วิ่ง วิ่ง รถพัง รถพัง รถพังทำไงไม่รู้ <laughs> ทางว่าง เออ ลุยลุยลุย ลุย มันบอกอะไรวะเนี่ย
ไอ้เก่งรู้ว่ารถพังมันต้องพูดรถแหละ
แล้วล่ะ
รถล็อก
ทำไมอ่ะ
เพราะกูล็อก
โอ้มันเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอาไอ้สัตว์ก็รถพังไง
เอ้ย
รถพังมันก็ต้องพูดรถล็อกเลยวะ
ไม่ทำหรออะไรอะ เกมสตาร์ท ว่าเป็นคำเดียว <laughs> ลุยกันเลย มีปัญหาอะไรเรียกผมเรียกผม มาแล้ว อ้าวอ๋อนั่นให้ปลาวะ เอ่อทำให้ปลาไป แล้วก็ทำให้ตกทั้งหมด
เรียกมังกรเลย
ทำให้ตกทั้งหมดเอ้า แม่งจะโกงอะโอ้
เรียกมังกร
เรื่องกองทำไมอะ
มังกรพ่นไฟอ่ะ
ได้ไหนนี่เราลูกบอลมา
มังก ร
B A L L ball
โอ
บอล้ บอล สามารถ double tap ได้ โยน โอ้โห
เป็นไงบอกว่าเรียกมังกรมังกร
เอ้ยแม่งแตกหมดเลย แม่ง ออกมือสายฟ้าเนี่ยว่ะ
ไม่กงไกลแหละ
เฮ้ย มันให้เรา มันให้เราปาลูกโป่งวะ ลูกบอลปาหมดเพราะกูไม่รู้แล้ว ปา
เอาปืนนะเนี่ย
ปืนเหรอ
เออ จี ยู เอ็น เนี่ยเหรอปืนอ่ะ
เออใช่เขียนผิด
เออ
เราต้องมีปืน ปืนใช้ไม่ได้
ได้
มันบอกว่าใช้ไม่ได้
เหี้ย
ให้
เออ
<laughs> ยิงมันดิ อ๋อมันบอกให้เราไปเอาโอ้ยแม่งเกือบละ อ้าว อ้าว โอ้มันให้เราทำอะไรวะเนี่ย เออ ลุยเลย เอาละครับ มันบอกให้เราไม่หมด ไม่ได้แล้วต้องใช้ปืนก่อนละ <laughs> เลยแม่งไม่เอก เอายิงแม่ง เอ้ย แอคแท็กปัง
เออ
โอ
ไอ้สัส
้ ยิงยิง
หมด
ยิงโอ้ ไอสัตว์ อะไรแน่วะเนี่ย ยิง แท็กแท็ก เปียง
เอียง
อู้ เฮ้ยถูก เรียบร้อย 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 อ้าว
ยิง อ่านไม่ออกก็บอก
มันให้ มันให้ห้ามข้ามไปฝั่งนู้นบอกเงี้ย ยิง ปาก เอ้ย ยังยัง อีกที่นี่ไม่ขึ้นมาเลย
ไอ้ภาค
ไอ้มาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
นี่ไงเราตกน้
นี่ไงตกน้ำ ปืนยิง ปืนยิง เย้ สำเร็จแล้วโหยเบบมันยากตรงไหนวะมียิ่งยากกว่านี้ปะ
ำมึงบอกกูดิเบ๊บมึงตั้งสติก่อนดิเบ๊บมึงตั้งสติก่อน
มึงวางถุงการแล้วตั้งสตินะเบบ เรียบร้อย pick up the sun โอ้โห หมุนสามร้อยสิบองศา นี่มันคือรายการสามร้อยสิบองศานะครับ
เอ้ย
แขนนั่งหมุนสามร้อยสิบดีกว่า เย้สองดาวแล้วลุยกันเลย continue เราจะไปช่วยคนอื่นต่อ บ๊ายบาย เก็บ ไม่ไม่ต้องเก็บแล้ว ลุยชูคู่ อยากมีเรือ
เอ้ยเก่งมึง มึงจำไม่ได้ใช่ปะ
อ่า
ในวันที่เนี่ยวันที่เขาบอกว่าให้ให้มาซ่อมอ่ะไม่ได้เอาช้อนมา
มา
มึงจะเอาตะเกียบไป
กาม นี่มุกหรือเปลือกหอย
เออ นี่มุกหรือตัวหอยวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันให้บูทอ๋อ เราเสกบูทมาก็ใส่บูท มันไม่ทำอะไร
หอยไม่อยู่ในมหาสมุทรเลย
เออ
ไม่กูหาไม่เจอ
จะ มุกอะไรเนี่ย
นี่กูเปิดสมุดแล้วมันไม่มีหอยอ่ะมันอยู่ในมหาสมุทรอ่ะกูไปหาแล้วอ่ะ
แอนโบทยังไงวะ
นะ
โบท
บี โอ แอล
โบท เอ่อ กูแล้วอะไรให้มันดี
ว่า
มันอยากข้าม
ปีกอะ
<laughs> กูคิดแล้วกูเสกปีกหมดอะ เอา เฮ้ย แม่งแม่งแม่งขี่เจ็ตสกี
เออ เออ
เออไม่เอาไม่ขี่ มันเขียนไงวะกูจำไม่ได้ละ
โบ๊ทอะ
B ไม่ปีกอะ L A N D U I N G
ไม่ใช่ว่าเลย
นี่ไง เจอละ เข้าคางก่อนเลยเดี๋ยวแม่งจำไม่ได้อีกแม่งใช้เยอะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
เออลืมไปเอาไปเลยลุงบินข้ามไป
มึงบอกมันอยากข้ามน้ำไม่ได้อยากบิน
แล้วก็ข้ามอะ นี่ไงว่ายน้ำไปก็ได้ลุงเนี่ย เนี่ยลุงมีว่ายน้ำเนี่ยลุง ลุงมันอยาก
ข้ามเลยตรงนี้
อยากข้ามน้ำไปตั้งเรือเขียนไงอะ
B O U T
นี่ไง ลุงได้เรือแล้วลุง
ไม่ลงน้ำดิ
ลุงลุงขี่เรือ เย่ลุงมีปีกแล้วเรือลุงแต่เธอน้ำแต่เธอบกแล้วนะ <laughs> ไปด้วยลุงฮัลโหล ฮัลโหลลุง ลุงแม่งไม่ โอ้ วิ่ง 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 แล้วขอจบเพียง part นี้ก่อนนะครับรู้สึกว่าปวดหัวมากเลย เบบขอเกมยากกว่านี้นะเบบนะไปละจุ๊บจุ๊บ